รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ทุกหมู่บ้านทุกถิ่นที่มีตำนานโดยเฉพาะชื่อของหมู่บ้านนะคะ มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อเขาหินกลิ้ง อยู่ที่ตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ แค่ชื่อก็น่าสงสัยแล้วว่ามีที่มาอย่างไร วันนี้เด็กๆของทุ่งแสงตะวันจะพาไปดูว่าการสืบค้นตำนานชุมชนและชื่อชุมชนมีความสนุกสนาน แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน อีกสักครู่ติดตามค่ะ
เขาหินกลิ้งเนี่ยมันเป็นบ้านเก่าเมืองแก่เป็นเมืองโบราณ
ทุ่งแสงตะวัน
เจ้าของเขาน่ะชื่อว่าท้าวสุวรรณพรหมา
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย Being อยากให้คุณสดชื่นและพร้อมเสมอ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เด็กๆจากโรงเรียนบ้านเขาหินกลิ้งและโรงเรียนนิมิตศึกษาอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์มารวมตัวกันจะสืบเสาะตำนานและที่มาของชื่อบ้านเขาหินกลิ้งค่ะ น้องกอล์ฟเด็กหญิงสาวลักษณ์รถเย็นและน้องเหน่งเด็กหญิงณภัสวรรณโคจิ๋วเกิดและโตที่บ้านเขาหินกลิ้ง แต่ยังไม่เคยรู้ตำนานที่มาของชื่อหมู่บ้าน วันนี้มาเข้าค่ายหวังว่าจะได้ความรู้ค่ะ
มาเข้าค่ายเกี่ยวกับตำนานเขาหินกลิ้งค่ะ และมีโรงเรียนสองโรงเรียน มีโรงเรียนนิมิตศึกษา กับโรงเรียนบ้านเขาหินกลิ้ง
มาเข้าค่ายครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องตำนานเขาหินกลิ้งค่ะ ได้มีความรู้และสนุกด้วยค่ะ
ชื่อของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนมักจะมีที่มาเสมอ แต่เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเวลาผ่านไป คนในชุมชนก็อาจจะลืมเลือนไม่รู้ความหมายของชื่อหมู่บ้านตนเอง
เพราะในปัจจุบันนี้ทางกระทรวงเน้นให้เราใช้หลักสูตรท้องถิ่นเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราจึงคิดว่าการจัดกิจกรรมที่ให้เด็กรักถิ่นบ้านเกิด หรือรู้เรื่องเกี่ยวกับถิ่นบ้านเกิดของเราเนี่ยมันน่าจะจะทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงมากกว่า เพราะส่วนใหญ่นักเรียนสมัยนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยมองคุณค่าของสิ่งที่อยู่ในในหมู่บ้านของเรา เราจะไปมองสิ่งรอบนอกมากกว่านะคะ เลยทำให้เราคิดว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นอกจากหอศิลป์เราจะได้ไปพบปะกับเยาวชนในหมู่บ้านนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เรายังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ชุมชนที่อยู่มายาวนานมักจะมีเรื่องราวบอกเล่าต่อๆกันมาเรียกกันว่าตำนาน อย่างบ้านเขาหินกลิ้งมีก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อน ตั้งโดดเด่นอยู่กลางนา เด็กๆสงสัยมานานแล้ว วันนี้จะไปหาคำตอบค่ะ ตำนานสืบทอดด้วยการฟังและเล่าต่อ
อีฝ่ายหนึ่งกลิ้งมาจากตะวันตก
คุณครูเชิญคุณตาเจ๊กจันขาว ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน
อีฝ่ายตะวันออกนะเขาโทษ
มาเล่าตำนานบ้านเขาหินกลิ้ง
มันเป็นยังไง ชาวทุวรพมก็กลับมาที่หินสองก้อนเนี่ย
เป็นตำนานที่เคยฟังมาตั้งแต่คุณตายังเป็นเด็ก
เขาหินกลิ้งเนี่ยมันเป็นบ้านเก่าเมืองแก่เป็นเมืองโบราณ เจ้าของเขาน่ะชื่อว่าท้าวสุวรรณพมาเมียเขาชื่อจันทาลูกสาวเขาชื่อว่า <coughs> นางจันกา นางจันกานี่สวยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าขุนซาและขุนนาง สมัยนี้เขาจะเรียกว่าเทพี ตะวันออกแล้วเขาเชื่อว่าเมืองประคำหรือเมืองจันทคาม เขาเป็นเจ้าบ่าว ตะวันตก นั่นเขาชื่อว่าชาวปราสาททองเขาก็มาขายยาสูบเขาก็มาเห็นนางจันตาอีกแล้วครับอยากจะได้ไปเป็นภรรยาอีกแล้วครับ
บริเวณบ้านเขาหินกลิ้งเคยเป็นเมืองโบราณ
ทีนี้เจ้าบ่าวมารักลูกสาวเราก็ต้องมาสองคน
มีเจ้าหญิงจันตาแสนสวยเป็นที่หมายปองเจ้าชายจากสองเมืองจึงแข่งกันว่า
ขึ้นมาได้ว่าไอ้เมืองจันทามันไม่ได้ท้อง
หากใครกลิ้งหินขนาดสามสิบคนโอบมาถึงเมืองนี้ก่อน
ไอ้เมืองประคำกระโดดมาลั่นท้องมาสามหน
ก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง
จัดงานโน้นไปแต่งกันอยู่ที่เขาใบไม้
รวมทั้งมีการสู้รบแย่งชิงกัน จนเจ้าหญิงตัดสินใจออกบวชหนีความวุ่นวายทางโลก
เขาใบไม้คือข้างเขากะลาหนทางไปว่าอีฝ่ายนั้นแต่งว่าที่เขารอ
เหลือแต่เพียงหินกลมขนาดใหญ่สองก้อนอยู่มาจนทุกวันนี้
เขารอที่เขารอนี่แหละครับ ข้างคนขานี่แหละนางจันตาก็ไม่ยอมแต่งกับเขานี่แหละประวัติเขาที่มีอยู่แค่นี้แหละครับขอโชคดีนะครับ เอาลูกๆหลานๆเออจำไว้
ตำนานนี้ก็มีเป็นประมาณร้อยร้อยปีแล้วนะคะ ก็เป็นตำนานคู่บ้านคู่เมืองของหมู่บ้านเขาหินกิ้ง ตำบลวังรัตอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์หนูได้ฟังลุงเจ๊กเขาเล่าแล้วนะคะหนูก็ จะไปเล่าต่อให้พวกน้าหนูฟังน้าหนูยังไม่รู้ค่ะ
หินตรงนี้เขาสร้างหลักชัยไว้แล้วสองสองหินนั้น พวกเมืองประคำและเมืองจำคาเขากิ้งมาค่ะตัวหนูไม่เคยฟังมาค่ะแต่มามารู้ตอนที่เขาลุงเจ๊กเขาเล่าสู่ต่อกันมา
ที่ราบกว้างมีก้อนหินขนาดใหญ่สองก้อนนี่มาตั้งอยู่กลางนาอย่างน่าแปลกใจ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจะไปคิดต่อ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆแยกย้ายกันไปวาดภาพหินกลิ้งสองก้อนนี้ เรื่องราวจากตำนานถูกบันทึกไว้ในความทรงจำและบางส่วนก็ถ่ายทอดลงบนกระดาษวาดเขียน
เขากระจายไปวาดรูปก้อนหินค่ะ บางคนเขาก็วาดหินก้อนเดียว วาดรูปก้อนหินสามก้อนก้อนหนึ่งเป็นหลักชัย ก้อนหนึ่งก็ที่เขากิ้งกันมาสองก้อนค่ะ
เมืองจำคากิ้งหินมาถึงก่อน คือเมืองของเจ้าชายปราสาททอง กิ้งหินมาเกาะมาถึงก่อน ลืมลั่นฆ้องด้วยความดีใจก็เลยให้แม่ครัวยกข้าวปลาอาหารมากินกัน และฝ่ายเมืองประคำคือเมืองของเจ้าชายจิตรเกษมก็มาถึงที่หลังนึกว่าตนเองมาถึงก่อนก็เลยให้ทหารไปลั่นฆ้องสามครั้งค่ะ เสียงฆ้องก็ดังไปถึงหูของท้าวสุวรรณพรหมมา ท้าวสุวรรณพรหมมาจึงประกาศยกลูกสาวให้กับเจ้าชายจิตรเกษมค่ะ คนสมัยก่อนนี่เขาน่าจะตัวใหญ่เขาเลยกิ้งมาได้ แต่ตอนนี้หนูว่าไม่เชื่อแล้วค่ะ ปัญญาคนสมัยนี้มันไม่น่าจะกิ้งไปได้ค่ะ
นอกจากวาดรูปแล้ว เด็กๆช่วยกันจำเรื่องราวตำนาน จะนำไปทำละครให้ชาวบ้านดูเย็นนี้ด้วย อีกสักครู่ ติดตามละครจากตำนานบ้านเขาหินกลิ้งค่ะ
การประลองปรากฏว่ามีองค์ชาย เสมอกันสององค์
ไถนาแข่งกันสิใช้ฟันนะ
สนับสนุนโดย วีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่งของคนไทย เอ็กโกกรุ๊ปเราผลิตไฟฟ้าเพื่อความห่วงใยสิ่งแวดล้อม เพราะทุกชีวิตคือครอบครัวของเรา
คุณครูคัดเลือกภาพที่เด็กๆวาดมาหกภาพ นำมาวาดเป็นภาพใหญ่รวมกัน ภาพของเหน่งก็ได้รับการคัดเลือกด้วยค่ะ
กำลังวาดรูปเกี่ยวกับตำนานเขาหินกลิ้งค่ะ แล้วกลุ่มนู้นเขาไปแสดงละครกันค่ะ
เด็กๆกลุ่มนี้มาช่วยกันทำละครจากตำนาน คุณครูช่วยคิดโครงสร้างบท กำกับเรื่องราวหลักๆซักซ้อมบท ส่วนเด็กๆกำกับความสนุกค่ะ
ต่างจากทหารเลยเราจะยืนกันตรง พาประจำที่แล้วก็พาไปประจำที่
หนูได้บทเป็นสนมค่ะ ถือถาดผลไม้แค่ถ้าเจ้าหญิงหนีไปหนูก็ต้องหนีตามเจ้าหญิงไปด้วย เขาแบ่งให้โรงเรียนนิมิตสามเจ้าชายมีสามคน แล้วโรงเรียนเขาหินกลิ้งก็มีอยู่สามคน แล้วได้มาแข่งม้ากันได้มาแข่งม้า ทางมะพร้าวนะคะ ชนะอันดับสองแรกได้เป็นเจ้าชายสองเมืองเจ้าชายคือเจ้าชายปราสาททองและเจ้าชายจิตรเกษม และทีนี้ก็ได้มากิ้งหินแข่งกัน ถ้าใครชนะ ก็ได้ลูกสาวของท้าวสุวรรณพรหมมาไปครอง
มีเรื่องเล่าขานตำนานเก่าบ้านเขาหินกลิ้ง มีเจ้าหญิงงามหลาย มีเจ้าชายสองเมือง กลิ้งหินแข่งกัน จากเมืองใครเมืองมัน มาถึงบ้านเจ้าหญิง เขาหินกลิ้งวันนี้ มีหินใหญ่สามก้อน อยู่กลางหมู่บ้าน ให้ตำนานได้อ้างอิง เรื่องจริงไม่จริง ก็ไม่ได้อิงนิยาย เพราะหินใหญ่มีจริง กลิ้งมาจากตำนานนานนาน มีเรื่องเล่าขานตำนานเก่าบ้านเขาหินกลิ้ง มีเจ้าหญิงงามลาย มีเจ้าชายสองเมือง กลิ้งหินแข่งกัน จากเมืองใครเมืองมัน มาถึงบ้านเจ้าหญิง เขาหินกลิ้งวันนี้ มีหินใหญ่สามก้อน อยู่กลางหมู่บ้าน ให้ตำนานได้อ้างอิง เรื่องจริงไม่จริง ก็ไม่ใช่อิงนิยาย เพราะหินใหญ่มีจริง กลิ้งมาจากตำนาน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  นานนาน
ตามตำนานนั้นเจ้าชายจากทั้งสองเมืองแข่งขันเอาจริงเอาจัง เด็กๆอยากจะให้เป็นเรื่องสนุกเป็นตำนานภาคพิเศษค่ะ จากเจ้าชายสองเมืองกลายเป็นเจ้าชายหกเมืองขี่ม้าแข่งกันก่อนค่ะผู้ชนะสองคนมากลิ้งหินแข่งกัน
ในกติกาเขาก็บอกอย่างนี้นะลูกแบมลูกน้ำเขาบอกว่าหกคนเนี่ยก็ไปแข่งม้าก้านกล้วยกันก็จะหาผู้ชนะมาสองคนเข้ารอบต่อไป สอง ในที่สุดก็ได้เจ้าชายสองเมือง ที่ได้
การประลองปรากฏว่ามีองค์ชาย เสมอกันสององค์ ได้ทำยังไงไหมคะ
ไถนาแข่งกันสิ ใช้ฟันน่ะ
<laughs>
ใจเพื่อน กันดีกว่า เมื่อกี้เนี้ยฉันล้อเล่น
เอาแล้วพวกเราช่วยกัน
น้องแบมเชียร์คนซ้ายคนขวา
เชียร์ คนกลิ้งหินแข่งกันดีกว่าคนซ้าย
น้องน้ำเชียร์คนขวาแล้วกันนะ
ถึงเวลาสำคัญ ลุ้นกันว่าเจ้าชายองค์ไหนจะเป็นผู้ชนะ
เอาแล้วเริ่มแข่งขันแล้วตอนนี้เป็นการ
ตำนานเขาหินกลิ้งภาคพิเศษจบลงอย่างร่าเริง การเข้าค่ายครั้งนี้เด็กๆได้รู้ตำนานความเป็นมาชื่อหมู่บ้านและรู้จักวิถีชีวิตของคนในชุมชนเขาหินกลิ้ง นอกจากจะถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาดแล้วทุกอย่างยังประทับอยู่ในความทรงจำของเด็กๆด้วยค่ะ
แล้วก็ห้องนี้คือปลูกผักไว้กินเอง
เล่นละครเมื่อคืนนี้นะคะก็สนุกก็รอก็มีพวกเพื่อนๆก็รอลุ้นกับเจ้าชายสองเมืองว่าใครจะมาถึงกันมาถึงคล้องก่อนนะคะ ความรู้มากขึ้นที่ว่าเขามีการกลิ้งหินแข่งกันตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเขากลิ้งหินแข่งกันจริงๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้รู้ค่ะตำนานพอกลายเป็นละครแล้วเด็กๆก็จำได้ขึ้นมากค่ะ
ก็ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับตำนานเขาหินกลิ้งมากขึ้นค่ะ ภูมิใจมากขึ้นค่ะ บ้านเราก็มีหินกลิ้งมา ตั้งอยู่บ้านเขาหินกลิ้ง เขาก็เรียกบ้านเขาหินกลิ้งเลยค่ะ
ทุกหมู่บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่หินกลิ้งมีศาลเจ้าพ่อหลักชัยนับถือกันมาหลายชั่วอายุคน ต่อไปนี้เวลาเด็กๆเข้าร่วมพิธีเซ่นไหว้และเข้าทรงเจ้าพ่อก็จะทำอย่างเข้าใจชุมชนตนเองมากขึ้นค่ะ ตำนานจะมีคุณค่ามีความหมายก็ต่อเมื่อได้รับการบอกเล่าสืบทอดต่อกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราเห็นเด็กๆได้สืบทอดต่อด้วยการทำออกมาเป็นงานศิลปะแล้วก็ละครเล่าที่แสนจะสนุก เด็กๆเองก็จดจำได้ง่ายในขณะเดียวกันก็สามารถถ่ายทอดบอกต่อด้วย อย่างเช่นเรื่องราวของบ้านเขาหินกลิ้งที่ได้ดูไปแล้ว อาจจะทำให้ชุมชนอื่นๆได้ลองสืบค้นตำนานตนเองต่อไปด้วยค่ะ แล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ